ที่อยากจะยกทาง Sun Thailand เนี่ยเข้าขับเคลื่อนในเรื่องของทางด้านพัฒนายั่งยืนนี้มีนโยบายที่จะให้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็กระทรวงเองเนี่ยค่ะ โดยรัฐบาลด้วยนะคะก็ให้การสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะมีแผนในระดับชาตินะคะมีมาตรการต่างๆที่เกี่ยวข้องมากมายกระทรวงการอุดมศึกษาก็มีบทบาทที่สำคัญนะคะในการที่จะขับเคลื่อนที่ตรงนี้
เข้าไปอีก เออ
Sun Thailand ก็จะเป็น หน่วยงานหลักกลุ่มเครือข่ายหลักนะคะที่จะช่วยพัฒนาเนื่องจากอยู่กับพื้นที่เรามีมหาวิทยาลัยอยู่ทั่วประเทศที่เป็นเครือข่ายในซันนะคะแล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะทำวิจัยที่ตอบโจทย์กับปัญหาและความต้องการทั้งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีที่จะใช้ในการพัฒนาต่างๆนะคะรวมถึงนวัตกรรมที่จะเอามาใช้ในสังคมให้เหมาะสมนะคะอันที่3ก็คือเราสามารถที่จะ พัฒนา เศรษฐกิจ BCG เนี่ยค่ะไปพร้อมกันเพราะว่าในส่วนของ BCG เองเนี่ยก็จะมีเป้าหมายอันนึงในเรื่องของการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศโลกนะคะ ตรงนี้เนี่ยนับวันจะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเราจำเป็นที่จะต้องรับมือกับมันนะคะไม่ว่ามันจะมาด้วยความรุนแรงระดับไหนก็ตามประเทศไทยอยู่ในโลกก็หลีกหนีไม่พ้นที่จะเจอในสิ่งเหล่านี้ค่ะแล้วก็เราก็จำเป็นที่จะต้องมีภาคส่วนอื่นๆเข้ามาร่วมสนับสนุนนะคะเราทำแต่เพียงมหาวิทยาลัยอย่างเดียวไม่ได้เราจะต้องมีทั้งภาคเอกชนนะคะโดยอาจจะเอา CSR เข้ามาช่วยนะคะแล้วก็ภาคประชาสังคมที่จะต้องรับไปปฏิบัติในบางเรื่องบางราวที่อาจจะไม่ถูกใจแต่ว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องทำให้สังคมเนี่ยค่ะมันเดินไปด้วยกันอย่างยั่งยืนค่ะขอบคุณค่ะ
ในส่วนของ